สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ผมมารีวิวนี่ ใบตัดหญ้าเนาะตรามงกุฎ พอดีได้สปอนเซอร์มาจากบริษัทตรามงกุฎเนี่ยเนาะที่ส่งใบตัดหญ้ามาให้เราลองใช้เนาะก็ส่งมา4ใบมีแบบ12นิ้วคูณ 3.5 นิ้วคูณ 1.4 มิล 1.4 มิลนี่คือความหนาเนาะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น14นิ้ว คูณ 3.5 นิ้ว คูณ 16 มิลอันนี้ก็ หนาขึ้นกว่าเมื่อกี้อีกแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็อันนี้อย่างยาวเลยเนาะ อ๋ออันนี้เท่ากัน16นิ้วคูณ 3.5 คูณ 2 มิลอันนี้ยังหนาเลยนะครับ พอดีเขาเคลมว่าตัดพวกหินเหินอะไรเงี้ยมีดตัวใบมีดไม่บิ่นเดี๋ยวมาลองกัน แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นใบยาวสุดเนาะ18นิ้วคูณ 3.5 คูณ 1.6 ก็อันนี้เป็นใบพิเศษ ใบมาตรฐาน มีแบบใบพรีเมียมอะเนาะนี่ตัวนี้เป็นใบพรีเมียมมีทั้งหมด4ใบเดี๋ยววันนี้จะมาลองตัดให้ดูกัน ใบค่อนข้างหนาแล้วก็มีน้ำหนักเนาะ ก็เดี๋ยวลองกันพอดีมีเครื่องตัดหญ้าอยู่ เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนใส่พวกนี้ดูแล้วก็มาลองกันอีกทีเนาะ เดี๋ยวไปหา หญ้าหนาๆตัดให้ดูเนาะเห็นเขาเคลมว่าใบนี้แข็งแรงทนทานมาก มืออาชีพผมกำลังนี่เดี๋ยวผมให้ดูกำลังประกอบเครื่องอยู่ เดี๋ยวเอาใบไปติดกับเครื่องตัดหญ้าแล้วไปลองกันให้ดูครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาประกอบใบเข้ากับเครื่องเนาะเราไปลองตัดกัน ใบแรกที่ลอง
12 นิ้ว
12 นิ้วมาตรฐานเนาะเท่ากับใบเดิมเนี่ยนะ ใบเดิมนี่ก็ใช้มานานจนบิ่นสึกมาแล้ว ดู เงาวิ่ง มันใส่ได้ทั้งสองด้านเนาะใบ
ได้ทั้งสองด้าน
ไม่ต้องกังวลว่าหน้าหลังอะไรยังไงโอเคเดี๋ยวมาประกอบกันครับ เทียบกับใบธรรมดาเนาะ เป็นไง
ความหนาผิดกันนะ
ความหนาใบตรามงกุฎนี่หนากว่า
ใช่
อันนี้ใบนี้มันแถมมากับตัวเครื่องใช่ปะ หรือซื้อ
ซื้อมาตามทั่วไป
โอเคอันนี้เป็นใบของตรามงกุฎเนาะโอเค
ใส่ลงไป
ย่านี่มันเครื่องตัดหญ้าเก่าเนาะ
ใช่
มันไม่มีตัว
ไอตัวล็อกมัน
ล็อกมันเสีย
สึกหมดแล้ว ฉีกหมดแล้ว
อันนี้เราต้อง <laughs> เอาไม้มาทาบ แล้วก็ใช้บล็อกคัน
ปลอดภัยไว้ก่อน ดีกว่า มือแหว่ง นั่นแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวไปเทสกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปเทสกัน
ไปลุยกันครับ
เปลี่ยนใบปะ อันนี้ใบเล็กเนาะ12 นิ้วตัวธรรมดานะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนใบเป็นใบ14 นิ้วป่ะ
14 นิ้ว
อันนี้ใบธรรมดานะ
ก็ติดต่อมาเรื่อยเดินไปดูดินะ
นี่เดี๋ยวผมพาไปดู ตอกระถินที่ตัดไปเมื่อกี้นะ อันนี้แค่ใบธรรมดานะ ดู โอ้ยลูกพี่ต้องตัดชิดๆดินเลยอย่างเงี้ย
เกี่ยวท่อปูน
อ๋อมันมีท่ออยู่ตรงนี้ <laughs> เอาท่อก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนใบใหม่มาลองชิดๆดูดิ
เนี่ยรถตู้จอเนี่ยอย่างเงี้ย
กระจุยเลย อันนี้ยังเป็นแค่ใบ12 นิ้วธรรมดานะไม่ใช่ตัวพิเศษตัวพรีเมียมนะ ดูนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนใบครับ ใบต่อไปเราจะมาใช้ใบไหนต่อ
อันนี้12เมื่อกี้
คมสะใจเลย
ผมสะใจ
แล้วเป็นไงมีรอยบิ่นปะ
ไม่มีบิ่นไม่มีแหว่ง ไม่มีบิ่นไม่มีแหว่ง
ดูนะครับ
นี่เดี๋ยวนี้ที่สองครั้งนี้ที่โดน
แทบจะไม่มีรอยเลยยังคมอยู่เลย
ผมติด
ผมรีวิวบ้านๆนะใช้งานจริงๆนะให้เห็นจริงๆเลย
อันนี้14 นิ้วพิเศษ
เดี๋ยวมาดู14 นิ้วพิเศษหนาเท่าไหร่เนี่ย
นะ อะไรวะ ลืมไปแล้ว
เขียนอยู่ตรงนี้
ไม่เห็น
เห็นดิ
นี่เห็นตัวนี้
นี่14 นิ้ว
1.6 เมตร
อ๋อ อันนี้หนา 1.6 มิลเนาะ ความกว้าง 3.5 นิ้ว อันนี้ตัวพิเศษนะ ธรรมดาเทียบกับใบเก่ามึงเป็นไง
ติดกันริบ
อย่างนี้ต้องมีรีวิวภาค2เว้ย ตอนใช้ไปสักพักหนึ่ง แล้วมาดู
ได้ดิ ว่า
แต่ดูเนื้อเหล็กมันก็ปิดกันนะ
ใช่นั่นก็เสร็จแล้ว
ดูมันแข็งกว่า แกะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน คือถ้าใช้ใบคมๆเนี่ยมันตัดมันนะเนาะ ตัดไปมันก็เพลินนะ เฮ้ยลุย เนี่ยต่อ เดี๋ยว โอ้โห
ผม แจ๋วเลยเมื่อกี้โดนนั่นด้วย
ต่อไปเริ่มเลย
ปูน
อ๋อ มีอยู่ในคลิปนะครับ ตอนโดนปูน ผมไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้เนาะ เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ ดูความ มีบิ่นไหม โดนตอไปเริ่มเลย แล้วก็โดนหินโดนอะไรด้วยนะ มีรอยบิ่นไหม ฮะ
ไม่มี
ยังคมกิฟ พรีเมียมจริง เป็นไง
ไม่มี
ไม่มีอะไรระคายเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีเลย
โหขนาดโดนตอจน ไอ้นี่เลยนะ เครื่องหยุดเลยนะ
ดูดิเนี่ยปลายังไม่วิ่งเลย
ปกติส่วนเนี้ยถ้าโดนอะไรแข็งๆมันก็จะไปก่อนใช่ไหม
ใช่
นี่ยังไม่บินเลย
ยังไม่บินเลย
โอ้ใช้ได้ โอเคเหลืออีก2ใบเดี๋ยวไปลองกันต่อครับ ขอเปลี่ยนเครื่องหน่อย ใบแข็งแรงไม่แข็งแรงนะคิดดู
เขาขาด
เผาขาดเลยตัดโดนตอใหญ่จัด ไม่เป็นไรครับเครื่องตัดหญ้ามีหลายอัน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องตัดก่อนเนาะ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องตัดหญ้านะเมื่อกี้ <laughs> ตัดไปโดนตอไปเริ่มเลยเผาขาดไปแล้วโรบิน ตอนนี้
สถานการณ์จริงเราไม่รู้ข้างหน้าเจออะไร
<laughs> อันนี้เป็นใบ16 นิ้วกี่มิลวะ ดูถุงหน่อย
2 มิล
2 มิลตัวหนาเลยใช่ไหม
ตัวไหน
หนาปักเลย อันนี้แบบพรีเมียมด้วยนะครับ นี่ ผม mark ไว้ว่าพรีเมียม16 คูณ 3.5 นิ้ว ใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ความหนา2 มิล เดี๋ยวมาดูครับอันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันเมื่อกี้ที่เล่นเผาขาดนั่น14 นิ้วใช่ปะ
ตัวนี้14 นิ้ว
อันนี้14 นิ้ว นี่เดี๋ยวนะ เล่นซะเครื่องตัดหญ้าเผาขาดเลยแต่มีดไม่มีความบิ่นเลย ใส่กิ๊ก เลยต้องไปเอาเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่มาอีกทีนึง ก็ ไปทดสอบตัดมาแล้วเนาะสำหรับใบตัดหญ้าตามมงกุฎอะเนาะ ทดลองใบ12 นิ้ว 14 นิ้วแล้วก็ตัว16 นิ้วเนี่ยใส่ที่เครื่องอยู่ทีนี้ไอตัว12 นิ้วกับ14 นิ้วเนี่ย ใช้โอเคเลยครับเหล็กคุณภาพดีมากแล้วก็ โดนหินโดนอะไรพวกนี้ไม่มีบิ่นเลยครับ ลองดูนะฮะ ไม่มีรอยเลยปกติแล้วตรงขอบเนี่ย ถ้ามันโดนหินโดนอะไรพวกนี้มันจะบิ่นก่อนชาวบ้านเขาแถวนี้เนาะ แต่เนี่ยด้วยความที่เหล็กเขาคุณภาพดีอะแทบจะไม่มีรอยอะไรเลยแต่มันติดปัญหาตรงที่ใบ16 นิ้วกับใบ18 นิ้วเนี่ยมันใส่เครื่องตัดหญ้าผมแล้วเครื่องตัดหญ้าผมกำลังไม่พอ มันทำให้เฟืองมันรูดอ่ะก็ใช้งานไม่ได้ก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าใครจะใช้ใบ16 นิ้วกับ18 นิ้วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เครื่องตัดหญ้าที่คุณภาพสูงกว่านี้หน่อยแรงๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ใช้ใส่กับพวกรถตัดหญ้าที่เราเข็นตัดอะไรพวกนี้หรือไม่ก็รถนั่งขับเนี่ยจะดีมากเพราะว่าใบเขาใหญ่แล้วก็แข็งแรงมาก ก็เท่าที่ลองมาก็ถ้าจะตัดในสวนนะเนาะตัดพวกตอกระทงกระถินอะไรได้เนี่ย12 นิ้วก็ผมว่า14 นิ้วเนี่ยโอเคสุดแล้วกำลังดีไม่เล็กไป
กำลังดี
แล้วก็ไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่กินกำลังเครื่องด้วย แล้วก็คุณภาพเหล็กเนี่ยโห แล้วใบเนี่ยโคตรคมเลยครับนู่นพรีเซนเตอร์ผมข้างหลังมือเกือบขาด <laughs> ไม่ได้ติดเครื่องนะขันออกแล้วลืมใส่ถุงมือปาดเข้าไปตรงเนี้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยแต่ใบเนี่ยแล้ว ใครชอบตัดหญ้านะผมว่าทำให้สนุกกับการตัดหญ้าเพิ่มคือเลยมันมาก แต่ต้องดูกำลังเครื่องด้วยเนาะก็เอามาแนะนำกันครับสำหรับใบตัดหญ้าตามมงกุฎใครสนใจก็ใน Lazada ก็มีเนาะ ก็ลองดูครับผมว่า คุ้มแล้วก็เขาเรียกว่าไงไม่ต้องเปลี่ยนใบบ่อยๆด้วยเพราะคุณภาพเหล็กเขาอะ คือถ้าเทียบกับใบเก่าที่แถมมากับพวกเครื่องตัดหญ้าหรือใบที่ซื้อตามร้านทั่วไปเงี้ย มันคนละเรื่องกันเลย แต่พวกนี้สึกจนไม่รู้จะสึกยังไงแล้วแต่เนี้ยโห
อันนั้นโดนหินทีก็เป็นบินแล้ว
โดนเนี่ยตรงเนี้ยตรงปลายตรงเนี้ยโดนหินทีปุ๊บก็บิ่นแล้วอันเนี้ยโดนทั้งหิน
ปูน
ปูนเลยอันนั้นมันวงท่อเนาะที่เราลองตัดวงท่อนี่ไม่มีบิ่นไม่มีกระเทือนเลยก็
ลงท่อ
น่าจะใช้งานได้นานขึ้นแล้วก็ใบเนี่ย สลับใส่ตรงไหนก็ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ ก็เหล็กคุณภาพสูงเลยทีเดียวโอเคครับวันนี้ก็มาแนะนำเจ้าใบตัดหญ้าตรามงกุฎก็ใครสนใจก็ลองดูครับใน Lazada มีขายอยู่ใบ18 นิ้ว10 12 14 16 18แล้วก็ความหนาก็มีตั้งแต่ 1.6 มิลตัวนี้ใบหนา3 มิล เริ่มเทิมเลย
ใส่เครื่อง
ใส่พวกรถ
นั่งขับแจ๋วเลย
ใส่นั่งขับอะไรพวกนี้ผมว่าค่อนข้างดีแล้วก็ตัดมันมาก ก็เดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะเดี๋ยวไปหาเครื่องตัดหญ้าแรงๆกว่านี้ก่อนเดี๋ยวโมตัวนี้ใหม่ก่อนเดี๋ยวจะมาลองใบใหญ่ แต่ถ้าให้ดีนะผมว่าใบ14 นิ้วเนี่ย ตัดสนุกและตัดมันด้วย
มันเลย
กระทงกระถินตอกระถินกระจุยมันอ่ะไม่มีบินเลยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมาแนะนำใบตัดหญ้าแล้วก็ขอบคุณ ใบตัดหญ้าตรามงกุฎด้วยที่ส่งมาให้เรารีวิว ถึง4ใบเลยแต่ก็ต้องขอโทษด้วยคือรีวิวได้3ใบใบที่4ไม่ไหวครับเครื่องตัดหญ้าเรากำลังไม่ถึงอะเนาะแต่ใบ ผมชอบนะโอเคเลยตัดมันมากสนุกมากโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครส่วนใครสนใจใบตัดพวกนี้เนาะก็ inbox เข้ามาถามคอมเมนต์กันเข้ามาถามกันก็ได้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงจะสั่งใครสั่งไม่เป็นจาก Lazada สั่งไม่เป็นก็ inbox มาเดี๋ยวผม หาวิธีสั่งให้หรือไม่ก็พี่ก็ส่งที่อยู่มาให้ผมเดี๋ยวผมสั่งให้แล้วก็เก็บเงินปลายทางก็โอเคครับใช้ดีมากโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วสวัสดีครับ